ไม่ ไม่ เอ็งอยู่ไหน เอ็งอยู่ไหนล่ะ แน่จริงก็ฆ่าฉันให้ได้สิ แน่จริงก็ฆ่าฉันสิ ฆ่าฉันเลย
เอ้ย น่ากลัวจังเลย
มาดิ มาดิ
แม่ ได้เลย ตัว E อยู่ไหนวะ ตัว E อยู่ไหนวะ โอ้ นี่
เนี่ย คิดว่าฉันกากเหรอ
Easy.
แล้วคุณอยู่ไหนอะ
อยู่ที่เดิมเลย
เอ้ย อู้ สกิลเดียว
แล้วมันต้องร่มมาทำไมเลือดน้อยอะครับ
ไม่รู้ ได้ ได้
อ่า
ห้าวใช่ไหม ห้าว โอเค
ข้าว ข้าว
คุณตอบถูกต้องแล้วครับ
วาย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  ตื้อดื้อดื้อ
โอ้ อา อา อา
ตามมาตีข้างบนปะ แม่ easy.
Easy, easy.
อยู่ไหน อยู่ไหนอะ อยู่ไหน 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 อยู่นี่เองครับพี่
โอ้ย
โอ้
เออ
เกมวะ อีเบอร์ซี่อยู่ไหนวะ ซี่
ขอเล่นก่อน ขอเล่นก่อนนี่
นู่นดูดบุหรี่
มาดีก็มาดี โอ้ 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 ขี้โกง
เฮ้ easy easy
เดี๋ยว เดี๋ยว ห้าวมากนักเจ้า ห้าวมากนักเจ้า
ใช่ กูห้าว
โอเค เก็บ